ที่ 9 ซึ่งเป็นโอกาส ในการล่าฝันครั้งสำคัญนะครับบนเวทีเรียลิตี้โชว์ 24 ชั่วโมง อันดับหนึ่งรายการเดียวของประเทศไทยนะครับ เมื่อ1 เดือนที่ผ่านมา เราได้ไปทำการออดิชั่นนะครับ ไปรับสมัครคัดเลือก นักล่าฝันต่างๆมาแล้ว 3 ภาคด้วยกันในระดับภูมิภาคนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าเป็นโอกาสสุดท้ายของผู้ที่มีฝัน ในการที่จะออดิชั่นครั้งสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครนะครับ ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคม เดือนนี้นะครับเดือนนี้นะครับวันที่ 17 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะนี่เป็นโอกาสสุดท้ายนะครับ ที่คุณจะได้เข้าร่วมรายการในวันที่ 2 มิถุนายนนะครับ ต้องบอกว่า True Academy Fantasia Season ที่ 9 ซึ่งเขามีสโลแกนว่า True Academy Fantasia ก้าวให้เกินฝัน จะมีความหมายอย่างไรเดี๋ยวจะได้ทราบกันแน่นอนนะครับ และเพื่อตอกย้ำความสำเร็จและคุณภาพของ True Academy Fantasia ตลอด 8 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมจะนำทุกท่านไปชม VTR ของการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ True Academy Fantasia Season ที่ 9 พร้อมๆกันเชิญครับ
8 ปีกับความสำเร็จของ True Academy Fantasia สุดยอดเรียลิตี้โชว์ 24 ชั่วโมง อันดับหนึ่งของเมืองไทย กว่า 100 รอบ กับคอนเสิร์ตที่ทุกคนประทับใจ กว่า 10 ล้านสายตาผู้ชมที่จับจ้องจากทั่วประเทศ กว่า 100 ล้านโหวตที่ส่งความสำเร็จให้กับนักล่าฝัน เวทีล่าฝันแห่งนี้ได้สร้างศิลปิน นักร้อง นักแสดง นายแบบ นางแบบเข้าสู่วงการบันเทิงมาแล้วกว่า 100 ชีวิต และเพื่อตอกย้ำความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง True Academy Fantasia ได้รับเกียรติจากศิลปินระดับแถวหน้าของเมืองไทย ร่วมเป็นคณะกรรมการคัดเลือกหยิบยื่นโอกาสครั้งสำคัญ ให้เหล่าคนมีฝันนับหมื่นคนอีกครั้ง
ครับและในมุมมองของผมในฐานะการเป็นกรรมการนะครับ ผมไม่ได้เลือกแค่ร้องดี หรือว่าหน้าตาดีอย่างเดียวนะครับ ผมต้องดูความเป็นธรรมชาติของตัวเขาว่ามีเสน่ห์พอที่จะดึงดูดให้คนเนี่ยตามดูเขาได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นร้องเพลงดีอย่างเดียวสำหรับผม ยังไม่พอ
แน่นอนว่าเรื่องร้องเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ร้องได้เท่านั้นนะคะ ต้องร้องดีด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาด้วยค่ะ
คนที่จะเข้าบ้านไม่ใช่แค่ร้องเพลงดีอย่างเดียว จะต้องแสดงบนเวทีได้ดีด้วย คุณอาจจะเต้นไม่ได้ แต่คุณก็ต้องพร้อมที่จะเต้น ก็จะเป็นคนที่ครูเป็ดเลือกเข้าบ้านค่ะ
ทามองภาพช็อตเลยค่ะทาอยากเห็นคนที่มีออร่าเปล่งประกายนะคะ ที่เป็นศิลปิน เนื่องจากตัวทาเนี่ยก็เห็นศิลปินมาหลายท่านนะคะ ถ้าเกิดมองเห็นตรงนี้เลือกเข้าบ้านเลยค่ะ
สิ่งที่สำคัญไปกว่าการมีฝันมันคือคุณต้องมีใจรักที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริงให้ได้นะครับ รักดนตรีรักเพลงที่คุณร้องที่คุณทำรักเครื่องดนตรี คุณรักมันเท่าไหร่ มันแสดงออกมาได้จากน้ำเสียงจากลีลาท่าทางหน้าตาของคุณที่แสดงที่ร้องออกมา ผมสัมผัสได้ และคนนั้นนะครับ คนที่มีความรักในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ คือคนที่ผมจะเลือก
พูดถึงการร้องเพลงใครๆก็ร้องได้นะครับแต่ว่า ใครที่จะร้องได้มีสไตล์แล้วก็ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากกว่ากัน อันนั้นมากกว่าที่ผมจะมอบโอกาสให้เข้าบ้าน AF ครับ
การที่จะได้ก้าวไปใน step ต่างๆ ของในวงการนี้เนี่ยเวทีนี้เป็นเวทีที่น่าจะเป็นบันไดให้น้องๆ ได้ไต่เต้าไปสู่ความฝันที่น้องๆ ได้ฝันเอาไว้ เรา
เลือกคุณครับ ยินดีด้วยครับ
ติดตามการถ่ายทอดสด 24 ชั่วโมง ครั้งแรกกับการคัดเลือกรูปแบบใหม่ เมื่อการขับเคี่ยวคัดสรรของคณะกรรมการ มาพบ กับการแข่งขันที่เข้มข้นของคนมีฝัน ใครจะมีโอกาสก้าวขึ้นครองตำแหน่งตัวจริง 12 นักล่าฝันซีซั่น 9 เริ่มติดตาม 2 มิถุนายนนี้ True Academy Fantasia ก้าวให้เกินฝัน